ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ เรามาเริ่มดูดวงชาวลัคนาราศีมังกรกันว่าเดือนกันยายนนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะ ชาวราศี มังกรทุกๆท่านนะคะ ว่าเดือนนี้ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ชุดใหญ่ออกมาหมดเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรียกว่ามีการขอไปขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าคะ มีการบนบานขออาจจะเป็นเรื่องงานที่ทำอยู่เรื่องธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่อะค่ะ คือถ้าคุณมีการขอนะ ก็คุณก็จะได้สมหวังในสิ่งที่คุณขอไว้นะคะ เขาบอกว่าเหมือนสิ่งที่คุณขอเนี่ย ถ้าคุณมาขอที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ให้คุณ ตั้งสมาธินะ แล้วก็นั่งสมาธิให้เยอะๆนะคะ เรียกว่าทำบุญเสริมด้วยค่ะ จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ แต่ถ้าคุณไม่ได้สร้างบุญสร้างอะไรเลยค่ะ คุณขอไปก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่าท่านก็เรียกว่าท่านก็จะไม่เห็นในสิ่งที่คุณขอนะคะ ในเรื่องของตัวตนของคุณนะ ช่วงนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ คือเหมือนคุณได้มีการไปบนบานไปขออะไรสักอย่างกับท่านอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องงานที่คุณทำอยู่ ธุรกิจที่คุณทำอยู่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามาดูเรื่องการงานกันนะคะ การงานช่วงนี้ของคุณมันจะเป็นเรียกว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ ได้รับงานหนัก เรียกว่างานทุกอย่างมันจะมารุมอยู่ที่คุณนะคะ แล้วตัวคุณเองก็จะเรียกว่า มีปัญหาปวดหัวกับเรื่องงานมากนะคะ ช่วงนี้จะเป็นเรื่องประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานเสริมให้นะคะ การงานช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ การงานเนี่ย จากที่ดูจากพื้นฐานไพ่นะ ให้คุณระวังนะคะ ในเรื่องของการงานว่าเรื่องระวังเรื่องคำพูดของคุณนะ คุณอาจจะไปพูดจา ให้คนอื่นกระทบกระเทือนจิตใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังเรื่องคำพูดของคุณนิดนึงนะคะ การงานเนี่ยค่ะ ให้ระวังเลยเรื่องคำพูดนะ ว่าคำพูดของคุณอาจจะไปทิ่มแทงใจของใคร จะพูดอะไรให้คิดให้เยอะนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยก็ เรียกว่าสามารถที่จะผ่านพ้นได้แหละวิกฤตที่เรียกว่างานหนักที่มันเข้ามาค่ะช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าคุณเองรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าจากที่เคยทำงานสบายๆทำไมจะต้องมารับภาระหนักอะไรขนาดนี้แล้วก็ตัวคุณเองก็อยากจะเดินออกมาหรือว่าบางคนคิดอยากจะลาออกเลยทีเดียวนะคะเพราะว่างานมันมารุมอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วตัวคุณเองก็ทำไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตรงนี้ถ้าสู้ไปแล้วเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบกับสิ่งดีๆนะเรียกว่าการงานสู้ไปเถอะค่ะดีกว่าเราไม่มีงานทำนะช่วงนี้เรียกว่าถ้าเราต่อสู้ไปเราก็จะ อนาคตคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะขอให้ช่วงนี้คุณระวังเรื่องคำพูดของคุณด้วยแล้วก็คนรอบข้างหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจ้องที่จะมาดิสเครดิตคุณนะหรือว่ามีในเรื่องของอิจฉาริษยานะคะเขาพยายามที่จะล้มคุณให้ได้แต่ว่าตัวคุณเองมีความแข็งแรงพอคุณมีความเก่งมากพอค่ะชาวราศีมังกรจริงๆเป็นคนที่เก่งมากนะขอให้ตัวคุณเองเนี่ยเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายไปช่วงนี้งานหนักสู้ๆค่ะค่อยๆแบกรับภาระทุกอย่างไปนะคะแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินกันนะการเงินดูจากพื้นฐานไพ่นะคะการเงินช่วงนี้การเงินของคุณจะบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยเหมือน เรียกว่าถ้าคุณหวังอะไรเรื่องการเงินนะคะช่วงนี้คือมันก็จะเป็นประมาณว่า มันจะได้แบบสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่คุณแบบไม่ได้หวังอาจจะได้เงินจากทางนั้นอาจจะได้เงินจากทางนี้แทนอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าคุณหวังเงินว่าคุณจะถูกหวยคุณอาจจะได้เงินจาก โบนัสเกี่ยวกับการงานหรืออะไรได้ตรงนั้นมาอะไรประมาณนี้นะคะเงินมันจะได้ฝั่งตรงข้ามกันหรือบางทีมันจะหวังแล้วก็ไม่ค่อยได้ในสิ่งที่หวังนะการเงินให้ระวังเรื่องการเงินบ้างนะช่วงนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินเสริมกันนะคะว่าการเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง การเงินมันจะหมดไปกับเรื่องของสุขภาพอะค่ะเกี่ยวกับการผ่าตัดหรืออะไรนะช่วงนี้ให้ระวังสุขภาพนะคะเหมือนการเงินมันจะเด่นว่าตัวคุณเองเนี่ยให้ระวังการถูกขโมยเงินการเรียกว่าการลักโดนลักทรัพย์หรืออะไรเงี้ยค่ะให้ระวังกระโปรงกระเป๋าให้ดีเวลาไปเที่ยวไหนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าอยู่บ้านหรืออะไรก็ให้เก็บในที่ที่มันมิดชิดมากขึ้นนะคะหรืออีกในนึงก็จะบอกว่าตัวคุณเองอาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งหรืออะไรออนไลน์นะก็อาจจะหมดไปกับของที่คุณอยากได้หรืออะไรเงี้ยค่ะให้ระวังเรื่องสุขภาพการผ่าตัดหรืออะไรด้วยนะคะช่วงนี้พอไพ่ออกมาเด่นนะว่าเงินจะหมดไปกับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ให้ระวังการถูกขโมยเงินในเรื่องของการช้อปปิ้งก็ให้ระวังนิดนึงนะคะว่าช้อปปิ้งอาจจะเกินตัวนะคะก็จะทำให้การเงินฝืดเคืองได้นะแต่ว่าการเงินอ่ะคือมันมีเข้ามาแหละแต่เพียงแต่เข้ามาในที่นี้มันจะเป็นเข้ามาแบบไม่คาดหวังสิ่งที่เราหวังไว้อาจจะไม่ได้สิ่งที่เรา คิดว่าจะได้จากตรงนั้นอาจจะได้จากตรงนี้มาอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ถึงกับติดขัดเรียกว่าเป็นคนมีเงินคือจากพื้นดวงคือในพื้นดวงเนี่ยคือคุณเป็นคนมีเงินนะมีเงินเก็บมีเงินใช้อยู่ไม่ได้ขัดสนอะไรค่ะแค่ว่าให้ระวังกับเรื่องต่างๆของการเงินนะคะต่อไปเป็นเรื่องของความรักนะคะความรักคนโสดค่ะคนโสดเดี๋ยวจะดูเพิ่มเติมให้ ขออนุญาตดูคนโสดกับ คนที่มีคู่แล้วเปิดไพ่พร้อมกันไปเลยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้เหมือนตัวคุณเองเลือกมากนะแล้วก็มันจะเป็นเรียกว่าไม่ได้เลือกมากหรอกอาจจะเป็นประมาณว่าตัวคุณเองอ่ะยังผูกติดผูกพันกับคนรักเก่านะคะก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเรียกว่าเห็นไหมเอ่ยไพ่ เรียกว่าตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเรื่องมากคือถ้าเกิดมีคนเข้ามาคุณเองอาจจะไม่เลือกคุณจะต้องเป็นคนเลือกเองอะไรเงี้ยค่ะคือคนที่คุณเลือกเนี่ยมันจะมีหลายคนเข้ามาให้คุณเลือกแต่คุณไม่เอาอะไรเงี้ยคุณจะเลือกในสิ่งที่คุณคิดไว้แล้วคุณมองไว้แล้วคนที่คุณฝันไว้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง คนที่คุณคิดเอาไว้เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะอาจจะมาเป็นครอบครัวกันเลยแต่ให้ใช้เวลาดูระยะยาวนะคะเพราะคนคนนี้เขาเรียกว่าตัวคุณเองต้องไขว่คว้าหาเขามาเพราะว่ามีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนแต่คุณไม่เลือกเขานะคะ ก็ คนโสดก็ถือว่าเป็นไปได้ดีนะคือเหมือนเป็นคนที่เราเลือกเองประมาณนั้นแต่ให้ใช้เวลาดูนะคะส่วนคนมีคู่นะคะช่วงนี้ความรักของคุณไม่หวานนะเป็นการเรียกว่า ต่างคนต่างหางานหาเงินหาความมั่นคงนะคะแล้วก็เรียกว่าตัวคุณเองก็เหมือนราชินีอยู่บ้านหรือว่าบางคนก็เรียกว่าต่างคนต่างทำงานดีกว่านะคะแล้วก็อาจจะต้องมีการเดินทางไกลห่างกันนะตรงนี้คนที่มีคู่แล้วดูแล้วช่วงนี้ความหวานในชีวิตคู่คุณจะไม่มีอ่ะประมาณว่าต่างคนต่างอยู่เลยดีกว่าหรือว่าบางคนก็ไม่ค่อยได้คุยกันเน้นไปในเรื่องของหาเงินหางานหรือว่าทำงานหรือเดินทางไกลต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นหรือคนที่อยู่ไกลกันอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะแต่ก็มีความมั่นคงนะไม่ได้ว่าจะ ไม่หวานแล้วตัวคุณเองก็จะแบบเหมือนมีปัญหากันตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าต่างคนต่างทำงานก็เลยทำให้ไม่มีเวลาให้กันเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเรียนนะคะ การเรียน สำหรับคนที่เรียนอยู่นะจากที่ดูจากพื้นฐานไพ่นะคะ คนที่เรียนอยู่เหมือนประมาณว่าตัวคุณเองรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหมือนรู้สึกว่าเหมือน อ่านหนังสือยังไงก็ไม่จำนะคะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็หันมาเรียกว่ามาดูแลตัวเองก่อนนะคะถ้าเราอ่านหนังสือเรานอนน้อยหรืออะไรเงี้ยมันอ่านมันก็จะไม่เข้าสมองนะให้คุณแบบเรียกว่าพยายามที่จะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะเนี่ยค่ะไพ่บอกเลยว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนมันมีหลายๆอย่างเข้ามาเหมือนมีวิชาหลายๆวิชาตัวคุณเองก็ยังรู้สึกเหนื่อยให้คุณตั้งสมาธินั่งสมาธิบ้างนะคะแล้วก็ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยตัวคุณเองยังอยู่กับที่เพราะอะไรเพราะตัวคุณเองไม่ได้ดูแลสุขภาพนะให้ตัวคุณเองดูแลสุขภาพให้มากก่อนนะคะเมื่อสุขภาพแข็งแรงแล้วตัวคุณเองก็จะสามารถที่จะอ่านหนังสือรู้เรื่องได้เรียนรู้เรื่องเรียนทันคนอื่นเขานะคะในเรื่องเรียนก็ให้ดูแลสุขภาพก่อนนะแล้วก็ค่อยเรียนเดี๋ยวเราจะมีเพิ่มเติมให้นะคะวันนี้จะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่คุณต้องระวังนะหรือว่าสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะชาวราศีมังกรเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีมังกรโดยสรุปจะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่เพิ่มเติมเข้ามา มีโอกาสนะไปชอบคนที่ มีคนรักอยู่แล้วนะคะ เตือนเรื่องความรักมาซะส่วนมาก ให้ระวังนะคะเรื่องของความรักนะคะ คนที่ โสดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้ระวัง คนที่เขาเรียกว่ามีคู่อยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้คุณนะตรงนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้คุณซึ่งคุณอาจจะมองเขาไม่เห็นหรือว่าเขาอาจจะเข้ามาลับๆหรือตั้งใจที่จะมาทำให้คุณมีความไม่สบายใจเกิดคดีความหรืออะไรนะคะตรงนี้ให้ระวังนะอันนี้เป็นไพ่เสริมขึ้นมานะคะอย่าไปคิดมากนะก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราค่ะถ้าเราทำดีคิดดีทำดีนะคะสิ่งต่างๆที่มันเลวร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะเข้ามาทำร้ายเราไม่ได้นะคะชาวราศีมังกรถ้ายังไงสู้ๆนะคะก็ขออภัยด้วยหากผิดพลาดประการใดหรือว่าการดูไม่ตรงกับใจคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ดีก็รับแต่พลังงานดีๆสิ่งดีๆจากไพ่ไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะชาวราศีมังกรสวัสดีค่ะ